จากการประกาศผลคนเข้ารอบนั่นเองค่ะ ส่วนที่เหลืออีกสองท่านนะคะ ก็จะสวมหูฟัง นั่นหมายความว่าผู้เข้าประกวดของเราก็จะไม่ได้ยินคำถามแต่อย่างใดเลยนะคะพี่แชมป์
ถูกต้องแล้วครับ เพราะฉะนั้นในตอนนี้ครับผมขอเชิญท่านแรกครับกับ Miss Universe ลำปาง ศูนย์เก้า ครับ ขอเชิญน้องโบครับประจำจุดได้เลยครับ และตอนนี้ขอเชิญน้องๆครับได้สวมหูฟังครับ เอาละครับ และสำหรับคำถามในรอบ Final Question พร้อมนะครับน้องโบ คำถามของเราครับมีอยู่ว่า ในสังคมที่ให้คุณค่ากับภาพลักษณ์ ผู้หญิงควรนิยามความงามอย่างไร เพื่อสร้างคุณค่าที่แท้จริงให้กับตัวเอง อีกครั้งนะครับ ในสังคมที่ให้คุณค่ากับภาพลักษณ์ ผู้หญิงควรนิยามความงามอย่างไร เพื่อสร้างคุณค่าที่แท้จริงให้กับตัวเอง ถ้าเกิดพร้อมแล้วเชิญครับ
ผมที่ให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์ โบเชื่อว่าความงามที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ความสมบูรณ์แบบค่ะ แต่อยู่ที่การยอมรับตัวเองอย่างมั่นใจ กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง กล้าที่จะมายืนมาประกวดณจุดจุดนี้ คือความงามที่แท้จริงของโบค่ะ ความงามที่แท้จริงไม่หวั่นไหวต่อคำตัดสินของใครค่ะ และคำตัดสินของใครก็ไม่สามารถลดทอนจิตใจของโบได้ค่ะอืมขอบคุณค่ะ
และนี่คือ Miss Universe ลำปาง ศูนย์เก้า ครับ โบกฤษสอนกุลศิวชยา
และสำหรับคนต่อไปค่ะ ขอเชิญ Miss Universe ลำปาง ศูนย์ห้า ซินดี้ พิญญาพัฒน์นิธิพรธนากิจค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าเราจะอ่านคำถามสองรอบนะคะ ให้กับผู้เข้าประกวดของเราซึ่งเป็นคำถามเดียวกัน และแน่นอนว่าผู้เข้าประกวดท่านต่อไปจะไม่ได้ยินคำถามนี้นะคะคำถามของซินดี้นะคะมีอยู่ว่า ในสังคมที่ให้คุณค่ากับภาพลักษณ์ ผู้หญิงควรนิยามความงามอย่างไร เพื่อสร้างคุณค่าที่แท้จริงให้กับตัวเอง อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในสังคมที่ให้คุณค่ากับภาพลักษณ์ ผู้หญิงควรนิยามความงามอย่างไร เพื่อสร้างคุณค่าที่แท้จริงให้กับตัวเอง เชิญค่ะ
ค่ะ ในสังคมปัจจุบันนะคะที่ยึดติดกับภาพลักษณ์นะคะซินดี้คิดว่าผู้หญิงเรานะคะมีสิทธิ์ที่จะกำหนดความงามของตัวเองค่ะไม่ใช่ตามมาตรฐานของใครนะคะไม่ไม่ใช่ตามมาตรฐานของใครนะคะผู้หญิงความงามที่แท้จริงนะคะคือการที่เรากล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองค่ะมีเสียงมีพลังแล้วก็ใช้สิ่งเหล่านั้นนะคะสร้างแรงบันดาลใจส่งต่อให้กับผู้อื่นค่ะเมื่อผู้หญิงเรานะคะเห็นคุณค่าของตัวเองนะคะสังคมจะเห็นคุณค่าของความหลากหลายอย่างแท้จริงค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับ Miss Universe ลำปาง ศูนย์ห้า ซินดี้ครับ และขอเชิญท่านสุดท้ายครับกับ Miss Universe ลำปาง ศูนย์เจ็ด ครับ น้ำนายอาทิตยาอยู่เป็นสุขครับ และสำหรับ Final Question ของน้ำนายครับ มีอยู่ว่า ในสังคมที่ให้คุณค่ากับภาพลักษณ์ ผู้หญิงควรนิยามความงามอย่างไร เพื่อสร้างคุณค่าที่แท้จริงให้กับตัวเอง อีกครั้งนะครับ ในสังคมที่ให้คุณค่ากับภาพลักษณ์ ผู้หญิงควรนิยามความงามอย่างไร เพื่อสร้างคุณค่าที่แท้จริงให้กับตัวเอง เชิญครับ
อันดับแรกเลยนะคะ น้ำนายขอบอกว่าความงามเนี่ยมีหลายรูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความงามจากภายในหรือว่าภายนอก ซึ่งตัวเรานะคะอย่างที่น้ำนายเคยกล่าวไปค่ะว่า ความงามที่แท้จริงเกิดจากด้านในค่ะ เกิดจากการเคารพตัวเอง ไม่ด้อยค่าตนเอง กล้าที่จะแสดงออกเหมือนน้ำนายในวันนี้ค่ะ ที่มายืนอยู่บนเวทีแห่งนี้ Miss Universe ลำปาง น้ำนายหวังว่าการที่น้ำนายได้มายืนบนนี้ จะเป็นกระบอกเสียง และจะได้เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้หญิงทุกคน และเป็นแบบอย่างให้ดีแก่ทุกคนบนโลกค่ะ ขอบคุณค่ะ
และทุกท่านครับ นี่คือคำตอบของพวกเธอทั้ง สาม คนครับ ในรอบ Final Question ของ Miss Universe ลำปางนั่นเองครับ
แน่นอนค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับในช่วง